อยากจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings.
Built in uh, two thousand.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
โอ้โห
Please go easy on me, babe.
ค่ะทุกคนนี่ก็พบช่องในหนึ่งอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยก็ตื่นมาประมาณห้าทุ่มแล้วเนาะก็เราเนี่ยมีทริปวันนี้นะคะ จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนไปปีนังเนาะก็ไปกับเพื่อนๆในสาขาของเรานี่แหละ เนาะก็เดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะไปอาบน้ำเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราออกเดินทางประมาณตีหนึ่งของคืนวันศุกร์นะคะ ทุกคนตอนนี้ในถ่ายคลิปก็เป็นวันพฤหัสเนาะก็ประมาณ ห้าทุ่มกว่าแล้วแหละจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ กระเป๋านะคะนี่ก็จะจัดเป็นกระเป๋าแบบนี้เลย backpacker นะคะ ทุกคนใบเดียวเนาะ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำนะคะ ทุกคน plan ของเรานะคะ เราไปกับมหาวิทยาลัยก็ไปกับเพื่อนๆเนี่ยประมาณสี่วันสามคืนนะคะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกลับมานะคะ ทุกคนเจอกันเลย มาดูกันนะคะว่า plan ของเราเนี่ยจะไปที่ไหนบ้างก็เราชมได้ในคลิปนี้นะคะ ว้ายคุณหนูมาส่งเดียน <laughs> เจอกันนะคะ
คุณหนูอย่าเพิ่งก่อนเอา
อ้าวพี่หมวย ไปแล้วนะอีวาน เจอกันนะ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่านะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะไป
ไปไหนคะวันนี้
Malaysia กันนะคะ
ไปกัวลาลัมเปอร์ใช่ปะ
ใช่
ใช่เออ
ค่ะ
นะฮะก็ ปีนังเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งรัฐในประเทศ Malaysia นะครับที่จะ
ปันไดเลยไปเลย
ตัวก็
คุณผู้หญิงไปไหนคะวันนี้
ไปมาแล้ว ตู้หาดใหญ่
ไปไหนคะ
ไป ไปออสเตรเลียค่ะ
ใครตอแหลขอให้
อุ๊ย มาเลเซียแม่ปีนัง
โลตัสบ้านสวนสวัสดีค่ะ เราไปไหนกันคะอาจารย์
ปีนังกันครับ
โอเคค่ะ อันนี้ข้าวเช้านี้ของเรานะคะ ทุกคนจากหาดใหญ่นะคะ เป็นข้าวไก่ทอดกระเทียมแล้วก็ไข่ดาวนะคะ ตัวไหนค่ะ เออ เลิศเลิศ
เร็ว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 
เลิศเลิศฉ่ำมาก
เร็ว มาชนให้ดีชนให้เป็นวงกลม
เออเลิศ
เร็ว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 
อีกประมาณสามนาทีนะ อีกสามนาทีนะคะทุกคนเราก็จะถึงปาดังเบซาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูเราไปดูความแตกต่างระหว่างรถไฟของไทยกับมาเลนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ผ่านตมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถกันนะคะทุกคน ร้อนมากอยากจะบอก เดี๋ยวเราดูด้านบนกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ขึ้นมาแล้วเนาะ feel แบบนั่ง บี ที เอส บ้านเราเลยนะคะทุกคน โอ้โห ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ ถึงปีนังแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรถบัสกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขึ้นบัสกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอบัสนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็เดินไปประมาณสามนาทีนะคะ ร้อนมากค่ะ Hello Universe Oh my god ไหวไหมจ๊ะ นี่ค่ะ
In English. Uh, your teacher hope that because we have a lot of tropical fruits. Uh, some uh, spill in uh, twenty fourteen uh, because on uh, Songpan, uh, this car is uh, belongs to which state? Like for example, Penang. You look at the car Kong Kok Penang. Okay, uh, in the middle of uh, Penang Island, in the
ค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ไนท์ซีภาคเสียงนะคะ คือที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นจะเป็นวัดเขาเต่านะคะเอ่อน่าจะเป็นอะไรนะแก แกล็กซี่อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะทุกคนเป็นวัดเขาเต่านะคะ คือไนท์แบบเออเสียดายมากเพราะว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะคะ มันจะเป็น feel แบบว่าแบบ เป็นของคนจีนนะคะทุกคนเออ แล้วก็แบบมันจะต้องขึ้นแบบอันนี้ขึ้นไปอะทุกคนเป็นลิฟต์เนาะเสียดายมากเป็นวัดที่อยู่บนเขานะคะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ ticket เนาะ คือจะบอกว่ามาเลเซียนะคะเป็นประเทศที่แบบว่า เป็นประเทศที่แบบว่ามี อิสลามเยอะนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นทั้งคนจีนแล้วก็คนอินเดียนะคะทุกคนคือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยบ้านเมืองเขาดูดีมากนะคะอันนี้แค่ปีนังนะคะทุกคนก็คือปีนังที่ไนท์ไปเนี่ยก็จะติดกับ แถวแถว เอ่อสงขลานะคะ ทุกคนก็คือในนั่งเอ่อรถไฟไปแบบนี้นะคะ ก็หลังจากที่เราไปแล้วนะคะ ก็ต้องแบบผ่านตมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็กว่าจะมาถึงปีนังก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันค่ะ คือจะบอกว่านายแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะคะ นายจำชื่อร้านไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวนายจะใส่ไปให้ท้ายคลิปเนาะ คือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยอาหารอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันดีกว่าจ้า นี่ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็มากับเพื่อนๆ แล้วก็แบบเอออาจารย์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยจ้า คือจะบอกว่า วี ไอ พี สุดๆ
นี่นะคะสำหรับร้านที่ใครอยากจะมานะคะ นี่แหละเราบอกเลยว่าที่นี่อร่อยมาก ทั้งซีฟู้ดและอะไรก็คือเลิศนะคะ
A few moments later.
เดี๋ยวไปขึ้นรถดีกว่านะคะ รีบกินรีบไปขึ้นรถแล้วก็กลับที่พักกันค่ะ ข้าวอร่อยไหมคะกับข้าวอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยนะ
เต็มสิบให้ ตอนนี้นะคะ เราอยู่โรงแรมแล้วค่ะทุกคน ให้กายนั่งก่อนนะคะ อะไร
Oh, very much.
ใครตอนแรกวะเป็นไรตอแหลเวอร์คิดว่าหล่อไหม
หล่ออยู่นะ
โสดไหม
โสด
ไปค่ะคุณนาย
หนึ่งหกสี่แปดที่หนึ่งหกสี่แปดหนึ่งหกสี่แปด
หนึ่งหกสี่แปดว้ายตายเลยกะทิฟีดเทค เร็วเร็วเร็ว
เสื้อมออกางเกงมอคอรองเท้าเซ็นสั้น
เซนสั้น เซนสั้น
เดี๋ยวรอดูก่อนกดไปแล้วเผื่อ
คริเชค
หมวกที่ไหนคะ
หมวกเซ็นทรัลเหมือนกันค่ะ
กะทิเอาเดฟิเชกางเกงที่ไหน
สิบห้าแล้วสิบห้าแล้ว
ของใครนี้
กะทิ
ไปค่ะแยกย้ายค่ะแยก
อยู่ไปอยู่
โอ้โห
เลิศปะ
ได้แบบผม
สองเตียง
ไหนอยู่ไหน
แล้วก็อันนี้ มีระเบียงปะเปิดสิ มึงว่ามีไหม โอ้โห ไม่มีค่ะ
feel นั้นเลยอะ โรงแรมจันทบุรี
อืม ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็มาในโรงแรมแล้วนะคะ มาแบบ เช็คอิน แล้วก็เอาคีย์การ์ดอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาอาบน้ำนะคะ เราก็พร้อมนอนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ไปเจอกันวันพรุ่งนี้อีกนะคะ ก็นายจะทำคลิปแยก feel แบบตอนไปกรุงเทพนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นข้าวค่ะ <laughs> เราก็นอนกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะด้วยนะคะ บ๊ายบาย see you tomorrow ค่ะ